สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องดีๆเริ่มที่บ้านแอมเวย์เองมารายงานตัวพร้อมกับเรื่องดีๆที่อยากจะส่งต่อให้ค่ะเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งโครงการที่น่าสนใจของการเคหะแห่งชาติมากเพราะว่าแอมเวย์นะคะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งค่ะรายละเอียดในวันนี้นะคะเรามีชื่อตอนด้วยคุณผู้ชมเก๋ไก่มากๆเลยมากับชื่อตอนที่ว่าขอหมักด้วยคนรวมพลคนรักบ้านแต่จะหมักยังไงจะไปรวมพลกันตรงไหนรายละเอียดต่างๆวันนี้นะคะนัดผู้ชายคนเก่งสุดหล่อของโครงการไว้ค่ะเดี๋ยวมาพบกันเลย
สวัสดีครับคุณอเมครับผมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่บรรจงนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้พี่บรรจงแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันก่อนเลยค่ะ
ครับครับ นายบรรจงวรีฤทธิ์นะครับผู้จัดการนิติบุคคลคารชุดบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งวันนี้รู้สึก เป็นเกียรติครับที่ทางการแห่งชาติได้มาเยี่ยมแล้วก็มาชมโครงการจัดทำปุ๋ยหมักของ บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งในวันนี้ครับผมครับ
ที่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งจุดเด่นตอนนี้ที่เราทำก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับผม
วันนี้เดี๋ยวจะพาน้องแอมเวย์ไปดูขั้นตอนการทำ
ครับถูกต้องครับ
อย่างละเอียดเลย
ครับ
และก็มีของฝากกลับบ้านด้วย
ใช่ครับผมวันนี้มีของฝากที่เป็นปุ๋ยต้นไม้รักมากนะครับ
โอ้โห
มอบให้กับทางทีมงานของการแห่งชาติด้วยครับผมครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะรวมไปถึงตัวเองอยากรู้แล้วค่ะว่าขั้นตอนการทำปุ๋ยหมักของโครงการทำยังไงพี่บรรจงคะเราจะไปซ้ายไปขวาเดินหน้าถอยหลังดีคะ
ครับ ครับ ครับไประหว่างอาคารดีกว่าครับไปเดินทางช่องช่องทางนี้ครับก็เรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านครับผมครับ
โอเค ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเลย ไปเลยค่ะเราเดินไปเลยนะ
ครับผมเดินเลยครับผม
ไปเลยค่ะว้าวพื้นที่กว้างมากเลยนะ
Okay.
ครับครับ
คะ พี่บรรจงคะวันนี้เรามีอีกหนึ่งท่านชื่อพี่อะไร
ครับครับ ครับคือพันโทวณิชสารวิทย์ครับท่านจะมาเป็น ทีมงานของพวกเราให้ให้ความรู้กับพวกเราไปด้วยครับผมเป็นท่านประธานเป็นประธานสหกรณ์ครับผมครับครับ
ได้เลยค่ะ อ้าวยินดีได้รู้จักนะคะ
ครับครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินกันไปคุยกันไป
ครับ ครับ
พี่บรรจงคะน้องแอมเดินเข้ามาอยากรู้จังเลยว่าโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งเราก่อตั้งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงไหนคะ
ครับ ครับ เริ่มก่อตั้งมาอยู่ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับผมครับ
อืม
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับเป็นผู้จัดการมาแต่เริ่มแรกเลยครับผมครับ
ว้าวยาวนานมากๆเลยนะคะ
ครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ
ตอนนี้จำนวนนะคะผู้พักอาศัยกี่ยูนิตได้คะ
คืออยู่แล้วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองพัน เจ็ดร้อย ครอบครัวแล้วครับผม
น้องแอมมีความรู้สึกว่าแบบบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งสะอาดสะอ้านมากเลยเรามีการจัดการยังไงบ้างอะคะ
ครับ คือบ้านเรานี่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบ้านที่สะอาดที่สุดในจำนวนหมู่บ้านเอื้ออาทรที่ตามคอมเมนต์จากผู้ที่มาดูงานทุกทุกหน่วยงานครับเพราะว่าเรา
อืม
จะมีการเก็บขยะในจำนวนห้าวันในเจ็ดวันจากเทศบาลเมืองบางบัวทองแล้วเราก็มีถังขยะพร้อม พร้อมเพียงพอเพียงสำหรับที่จะทิ้งขยะแต่ละวันก็ต้องมีการล้างถังขยะทุกวันโดยแม่บ้านครับก็เลยทำให้บ้านเราสะอาดสะอ้านไม่มีถังขยะเต็มแล้วก็ไม่มีขยะล้นครับผมครับ
สายตาเรามองไปแล้วมันเคลียร์เนาะกลิ่นเกิ่งคือไม่มีเลย
ครับผมครับ
เพราะเราจัดการตรงนี้เจ็ดวันนี้ห้าวันเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีน้ำ อี เอ็ม ที่เราผสมไว้ตลอดครับตลอดไว้ให้ชาวชุมชนครับผมครับ
อ๋อ เป็นน้ำจุลินทรีย์ชีวภาพเพื่อชุมชนใช่ไหมคะ
ใช่ครับจำนวนใช่ใช่ครับเพื่อชุมชนครับแต่ตลอดปีครับจะทำอย่างต่อเนื่องครับ
แล้วพี่มานิต เองมาอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นพร้อมกันกับพี่บรรจงเลยใช่ไหมคะ
ตามมานิดครับครับตามมานิด
อ๋อตามมานิดนึงนี่เขาเรียกว่า
ครับ ท่าน
มาติดติดคุณผู้ชม
ท่าน ท่านเกษียณราชการมาแล้วท่านผมก็เรียนเชิญท่านมาร่วมงานด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก
ใช่ครับ
ถูกต้องไหม
ปุ๋ยหมักนี่เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นเป็นผลิตภัณฑ์แรกของชุมชนเราซึ่งเป็นการต่อยอดที่ทำให้ชุมชนเราได้ คนได้รู้จักมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราใช้วัสดุเหลือใช้ไปทำประโยชน์ให้กับชุมชน ได้มากขึ้นครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางชุมชนเองรวมไปถึงพี่ๆทุกคนในโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งนะคะรักก็คือต้นไม้
ครับ ใช่ครับ
ที่เราเขาเรียกว่าพอมันโตเยอะเนาะ
ครับ
มันร่วงบ้างต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
เราก็จะเก็บยังไงให้มันต่อยอดเกิดประโยชน์ได้
ใช่ครับ ใช่
เลยเป็นที่มาค่ะในการที่แอมเองจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบชีวภาพธรรมชาติมากๆแล้วก็เกิดจากความตั้งใจนะคะของพี่ๆในชุมชนที่
ครับ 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 ครับใช่
นำสิ่งตรงนี้มาต่อยอดให้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ
ครับ ครับครับคุณเนเวครับ
ไปเดี๋ยวพี่บรรจงพี่มานิต
ครับ เรียนเชิญเลยครับที่เราเตรียมการไว้เรียบร้อยครับผมครับเชิญครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินเลยค่ะอุ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ครับ มันดีมากครับบ้านเราก็ร่มรื่นครับค
ใช่พื้นที่สีเขียวเลย
ุณเอเบครับครับใช่ครับ
โอ้ดีมากนี่ต้นอะไรคะเนี่ย
ก็ อันนี้ต้นดอกแคป่าครับผมครับ
อื ม
ดอกแคป่าการแห่งชาติมาปลูกให้เป็นประมาณสิบปีแล้วครับ
โอ้โห พี่บรรจงตอนมาแรกๆต้นไม้เยอะขนาดนี้ไหม
ไม่ไม่เยอะขนาดนี้ครับ
แอมว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่โล่งๆ
ใช่ โล่งๆครับโล่งๆต้นปาล์มต้นต่างๆในการแห่งชาติมาปลูกให้หมดครับ
พี่บรรจงคะแล้วพื้นที่โครงการของบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งเรามีพื้นที่กี่ไร่เพราะว่าน้องเดินนี่แบบกว้างขวางมาก
ครับผมครับ กว้างครับกว้างครับคุณเอเมครับมีทั้งหมดห้าสิบสามไร่ครับผมครับ
ห้าสิบสามไร่
ใช่ใช่ครับผมครับ
พี่บรรจงเป็นคนแถวย่านบางบัวทองเลยไหมคะ
เปล่าครับผมเป็นคนจังหวัดเลยครับผมครับคุณเอเมครับครับผมใช่ครับ
เป็นคนเลย แล้วเลยมาถึงนี่เลยเหรอคะ
ก็เลยตามเลยมาจนกระทั่งทุกวันนี้สิบเก้าปีแล้วครับผมครับ
เอาแหละนะคะก็เลยตามเลยนี่เดี๋ยวเราเดินกันเลยเลยไหมคะเดินเดินกันเลยดีกว่า
ครับ ครับผมครับยินดีครับคุณ น้องเอเวครับผมครับ
นะคะ
ใกล้แล้วครับผม
โอ้ราศีนี้มาแต่ไกลเลยนะ
ครับใช่ครับอันนี้เป็นเจ้าที่ทำปุ๋ยหมักของผมครับ
นี่เลยใช่ไหมคะ
ครับนี่ครับคือปุ๋ยบ่อปุ๋ยหมักครับน้องไอเบครับ
โอเค ว้าว
ครับ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาอยู่กันที่บ่อ
บ่อปุ๋ยหมักครับ
โอเคบ่อปุ๋ยหมักหรือว่าบ่อหมักปุ๋ยนะคะ
ครับ
เอาง่ายๆตรงนี้คือพื้นที่ในการทำปุ๋ยหมัก
ใช่ครับผมครับ
ที่เราจะดูทุกขั้นตอนถูกไหมพี่บรรจงตรงนี้เลยแล้วก็นี่อยู่พี่ๆสวัสดีนะคะสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้เป็นทีมงานที่ทำปุ๋ยหมักครับชุมชนเราครับผมครับ
โอ้โหก็คือเป็นพี่ๆที่อยู่ในโครงการบ้านเอื้ออาทร
ใช่อยู่โครงการนี้บ้านเอื้ออาทรทั้งหมดครับผมครับ
บางบัวทองหนึ่งตรงนี้เลย
ใช่ใช่ครับที่เรา มีบ่อปุ๋ยหมักทุกวันนี้เพราะว่าพื้นที่ของเรามันกว้างแล้วก็มีเวลาตัดหญ้าแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์ต้องมีการตัดหญ้าภายในพื้นที่ศูนย์กลางให้สะอาดสะอ้านยิ่งขึ้น
อืม อืม
เราก็เห็นว่าใบหญ้าหรือเศษหญ้าต่างๆแต่ก่อนนั้นเราทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
แต่ทีนี้เรามาคำนึงถึงว่าถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วเรามีเศษวัสดุใบหญ้ากิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนี่เราสามารถที่จะมาทำปุ๋ยหมักได้
อืม
เราก็เลยคิด ในโครงการน่าจะทำบ่อปุ๋ยหมัก เกิดขึ้นในโครงการตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ใช้พื้นที่ วัสดุต่างๆที่ท่านเห็นนี้มาทำปุ๋ยหมักเศษใบไม้ที่น้อง
อันว่ามือถือเลยเนาะ
แอมเบถือถืออยู่นี่ครับก็มาย่อยสลาย
อืม
ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี่เราย่อยไว้นะครับย่อยย่อยจากเศษกิ่งกิ่งไม้ใบไม้ที่ย่อยย่อยไว้เพื่อเป็นวัสดุในการจะทำให้ต่อเนื่องตลอดปีนะครับโดยการใช้ใบไม้อ่อนแล้วก็หญ้าที่เราตัดไว้มาเพื่อเป็นวัสดุในการจัดทำปุ๋ยหมักดังกล่าวนะครับเมื่อเราย่อย
ค่ะ
กิ่งไม้ใบไม้เสร็จแล้วเราได้หญ้ามาจากการตัดหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาผสม ส่วนผสมที่จะต้องเป็นตัว สารกระตุ้นในการทำปุ๋ยหมักนะครับโดยการทำโมคจิเขาเรียกว่าการทำผสมโมคจิก่อนที่จำนิดนะครับที่จะเป็นผู้ผสมโมคจิเมื่อเมื่อผสมโมคจิเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเราก็จะเอาโมคจินี้มาราดตามหน้าบ่อปุ๋ยหมักทั้งสองบ่อแล้วก็ราดด้วย
อ๋อ ค่ะ อืม อ
อี เอ็ม
ืม
แล้วก็เอาผ้ายางปิดไว้ประมาณ สี่ห้า เดือนก็ ย่อยสลายอย่างนี้ครับผม
น้องแอมถามพี่บรรจงนิดนึงเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยากรู้ว่าระยะเวลาค่ะในการอย่างเช่นตัดใบไม้หรือว่าพวกเศษใบไม้ต่างๆรู้ยังไงว่าแบบเอ้ยแบบนี้ได้แล้วนะในการแบบตัดออกมาเพื่อมาทำปุ๋ยหมัก
คือเราเราดูแล้วว่าใบไม้อ่อนๆอย่างนี้ครับที่เราสามารถที่จะตัดแล้วย่อยสลายได้ง่ายถ้าใบไม้ที่แก่หน่อยแล้วก็กิ่งใหญ่หน่อยก็ไม่สามารถที่จะย่อยได้
อืม อืม อย่างนั้นแอมอยากเห็นภาพแล้วค่ะ
ครับครับ
ต้องทำยังไงนะคะต้องสตาร์ทเครื่องก่อนใช่ไหม
ครับสตาร์ทเครื่อง
แอมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนค่ะอยากจะเห็นวิธีการในการย่อยแน่นอนพี่บรรจงเอ่อสตาร์ทติดไหมคะ
ใช่ครับ
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับ
โอเคเฮ้ยเอาเลยเหรอลุยอ่ะพี่ลุย
อ่ะก็มาเลย
หนึ่งสองสาม
สตาร์ทติดง่ายครับ ติดง่ายครับ ติดง่ายครับ
เฮ้ย พี่บรรจงคะพี่เขากำลังจะทำอะไรคะ
ครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนที่หลังจากเราทำโมคาจิเสร็จแล้วต้องเทเทปุ๋ยให้ให้ทั่วเทเททั่วครับ
ลุยเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมมาดูนะคะตอนนี้การทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไรคะ
ครับ เพื่อที่จะให้ใบไม้ย่อยสลายเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ปุ๋ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อ๋ออันนี้คือเทคนิคนะ
ครับผมครับ
ที่หลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนน้องแอมเวย์ว่า
ครับ
อุ๊ยเราเอาใบไม้มาอย่างเงี้ยแล้วกว่ามันจะย่อยสลายตามธรรมชาติคือมันจะใช้ระยะเวลานานมาก
ใช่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  ใช่ครับผมครับ
แต่ถ้าทำแบบนี้ก็จะทำให้การย่อยสลายคือเร็วขึ้น
ครับนอกจากนี้แล้วก็เอาโมคาจิ
ที่เราทำการผสมเมื่อกี้
เราทำผสมเมื่อกี้ไป เทราดหน้าอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเอา อี เอ็ม เทเพื่อให้ชุ่มเปียกอีกครับ
อ๋อนี่คือเทคนิคเนาะนะคะอ่ะตอนนี้พี่เขาทำการเทเรียบร้อยแล้ว
ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับผมใช่ครับ ครับ
อะไรต่อคะ
แล้วก็เอาโมคาจินี้โรยโรยครับตักสาดทั่วนะครับให้ทั่ว
โอเค สาดเลยเหรอคะ
ครับให้ทั่ว
อ๋อพี่อย่าสาดมาตรงนี้นะคะ
เอออย่างนี้แหละ
สาดตรงไหนก็ได้
นี่คนสวยคนสวย
โอเคเดี๋ยวเราจะใช้นี้นะคะ
ครับ
กับยูเรียในการผสมเพื่อราดปิดอีกหนึ่งรอบในการทำปุ๋ยหมัก
ครับ ครับหนึ่งรอบเสร็จแล้วก็เอา อี เอ็ม ราดรอบสุดท้ายครับ
แล้วเวลาเราทำไว้อะค่ะมันทิ้งไว้นานไหมคะพี่บรรจง
ทิ้งไว้ประมาณ เดือนหนึ่งกลับครั้งหนึ่ง
เวลากลับปุ๋ยเนี่ยถ้ากลับบ่อยได้ยิ่งดีประมาณสิบถึงสิบห้าวันกลับสักครั้งก่อน
ไปพี่เรากลับกันเลย อ๋อกลับปุ๋ยเหรอคะ
กลับกลับ
อ๋อ
<laughs>
สักครั้งนึงก่อนครับแล้วก็หมักเอาไว้อีกประมาณอีกสักสิบห้าหรือยี่สิบวันกลับอีกทีประมาณสามครั้งครับก็ตักออกมาแล้วก็
อ๋อ สามครั้ง
ถ้าตามเวลามันเนี่ยประมาณสักประมาณสักเดือนครึ่งหรือสองเดือนไอ้พวกปุ๋ยเร่งครับ
ปุ๋ยเร่งนะครับเขาเรียกว่าไบโอนิกนะครับผมครับ
อืม โอเคค่ะ
อันนี้ปุ๋ยเร่งครับ
ไบโอนิกก็เทผสมน้ำครับ
เก่งมากเลย
ครับแล้วก็
หัวหน้าคะเรารู้เทคนิคอย่างนี้ได้ยังไงคะ
แต่ก่อนการแห่งชาตินั้นรณรงค์ให้เราทำบ่อปุ๋ยหมักแล้วเราไปการแห่งชาติส่งเราไปอบรมที่ ที่การทำบ่อปุ๋ยหมักตามที่ต่างๆเสร็จแล้วก็ทางการแห่งชาติได้เอาบริษัทที่เป็น
อืม
แม่แบบ มาสาธิตให้ช่างเราได้ดำเนินการจัดทำตามขั้นตอนต่างๆนะครับก็จนถึงทุกวันนี้ครับผมครับ
อืม เราก็เลยสามารถนำสิ่งที่เราเหมือนไปเรียนรู้มานะคะมาต่อยอดให้กับพี่ๆในชุมชนถูกไหมคะพี่บรรจง
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เราก็สามารถเป็นอีกหนึ่งสินค้า
ครับ
ที่สามารถจำหน่ายเนาะ
ครับผลิตภัณฑ์จำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชาวชุมชนครับ
เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนเราด้วย
ใช่ครับผมครับ
โอ้โหฟังแล้วชื่นใจมากๆแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงถึงจะอ๋อตัก
เอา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 ตักราดได้เลยครับ
เอ่อ
ราดได้เลยเหรอคะ
ตักราดตัดตักแล้วก็ ตักแล้วก็ลด ลดเลยครับลดเลย
นี่ บัวรดน้ำที่แท้ทรูคุณผู้ชม
ครับ ให้ให้ชุ่มเปียกเลย
อ๋อ เหมือนได้ออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ
จ้าออกกำลังกายตัวน้องแอมครับ
ใช่ไหมคะ โอ้อันนี้คือไฮไลท์เลย
ครับ
อันนี้ไฮไลท์ใช่ไหมคะพี่บรรจง
ใช่ครับใช่ครับตัวตัวตัวเร่งปุ๋ยอย่างดีเลยครับคุณน้องเอเมครับผมครับ
เพราะว่า อี เอ็ม นี้ก็เป็นที่เราทำกันในชุมชนเลย
ใช่ใช่ชุมชนทำตลอดปีครับผมบริการให้ชาวบ้านได้นำไปใช้ในครัวเรือนด้วยครับผมครับ
อ่า สุดยอดมาก
ครับ
อีกหนึ่งเคล็ดลับหัวเชื้อในการปิดปุ๋ยหมักของเรา
ใช่ครับผมครับ
กลิ่นนี้เหมือนครั้งก่อนเลยที่ได้จากพี่ชื่นอะ
อันนี้อี เอ็ม นี่เราใช้หัวเชื้อกับกากน้ำตาล
แล้วไปราดในห้องน้ำ สักพักรีบปิด กากน้ำตาลเหรอ
ใช่ครับกากน้ำตาลผสมกับหัวเชื้อครับขยายออกมา
อ๋อ อืม
แล้วหลังจากที่เราลดน้ำเปียกชุ่มแล้วนะครับเพื่อที่จะให้
เหนียว
อี เอ็ม มันย่อยสลายเร็วมากขึ้นก็ใช้ผ้ายางปูปิดเพื่อให้อบความร้อนนะครับให้ปุ๋ยหมักได้ย่อยสลายเร็วมากขึ้นจากสิบห้าวันก็มากลับอีกครั้งหนึ่งต่อไปอีกสิบห้าวันก็มากลับอีกครั้งหนึ่งกลับสามครั้งใช้เวลาประมาณไม่เกินสามเดือนสามารถที่จะไปย่อยสลายแล้วก็แพ็คเป็น ปุ๋ยหมักได้ครับเป็นแพ็กเกจครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวสิบห้าวันเราเจอกันใหม่นะ
<laughs>
อาแซวเล่น หนึ่งสองสาม และแล้วสิบห้าวันสามรอบผ่านไปไวเหมือนโกหกคุณผู้ชมพี่บรรจงคะในมือน้องแอมนี่ผ่านการ ย่อยอีกรอบหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับผมถูกต้องครับคุณน้องแอม
แล้วก็มาล่อนอีกรอบหนึ่ง
และน้องแอมด้วยครับถูกต้องครับ
ไหนล่อนหน่อยสิล่อน
เออ
ล่อนไม่ล่อน ไอเราก็ได้ทุกจังหวะเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวถามนิดนึงคุณผู้ชมหลายคนแล้วก็คนที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้นะคะเรื่องดีเริ่มที่บ้านอาจจะ
ครับ ครับ ครับ
อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจังเลยราคาจำหน่ายยังไงคะเนี่ย
ถุงละสิบห้าบาทครับน้องเอเวครับผมครับราคาราคากันเองครับ
กันเองมาก
ใช่ครับสิบห้าบาทครับ
เอาจริงๆยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทนี่ก็ยังได้เลยนะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เราเราเพื่อที่จะโปรโมทให้กับให้ทุกคนรู้จักครับว่าปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยดีที่มีคุณภาพต้นไม้รักมากครับผมครับ
สุดๆจริงๆค่ะและนี่คืออีกหนึ่งวันที่เราได้มาเห็นนะการทำปุ๋ยหมักที่เขาเรียกว่าขอหมักด้วยใจ
ครับ ครับผมครับยินดีครับ ครับผมครับ
ขอหมักด้วยคน
ครับ
รวมพลคนรักบ้านจริงๆนะคะก็ยังไงคุณผู้ชมคนไหนที่เห็นแล้วอยากทำตามหรืออยากจะได้ข้อมูลดีๆก็สามารถดูคลิปดู
ครับ
YouTube ของเรา EP นี้ย้อนหลังได้แต่ถ้าอยากรู้จริงๆถ้า
ครับครับ
walk in มาถามที่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งพอจะได้ไหมคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมครับ
ไม่ เป็นไงล่ะน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเรื่องดีเริ่มที่บ้านก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะเป็นหนึ่งวันที่สนุกสนานมากๆกับโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งค่ะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะติดตามสำหรับช่อง
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
YouTube ของการเคหะแห่งชาติ Channel ด้วยอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแล้วก็ EP หน้าค่ะส่วนวันนี้นะคะเราทุกคนค่ะจากโครงการบ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายส้วัสดีค่ะ
เฮ บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ไปค่ะพี่เราปุ๋ยต่อค่ะ บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง ขอหมักด้วยคน
ขอหมักด้วยคน
รวมพลคนรักบ้าน
รวมพลคนรักบ้าน
I know I'm home.